แมทเทพผมไล่ไม่ทันเซอร์โดดหน้าต่างครับก็อยากให้มาโดดหน้าต่างไงครับไม่เห็นยากเลย <laughs> ผมไม่รู้จะสอนยังไงวะเอาจริงๆคือไปดูคลิปผมใน YouTube ก็ได้นะเวลาผมเล่นน่ะ คือถ้ามึงไม่วิ่งออกมา กูก็ไม่เห็นมึงนะ
รถซาเล้ง
กูเห็นอีกสองตัวกูไม่เห็นมึงเลย
ให้ทุกคน
มึงวิ่งออกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แท็กเพื่อนเหรอแท็กเพื่อน
เธอจุกไม่ดูหลังเลยนะ
ไปดีกว่า
ไม่ เล่มกูแตก อันนั้นแน่ สวัสดี ไอ้นั่นใช้ไม้ไปแล้วด้วย หย่อยยังเล่นได้อยู่เหรอเล่นได้สิ หย่อยเลยนะ ไม่ว่า จะยังไงก็ตามแต่ ถ้ามึงเฝ้าเนี่ย ยังไงก็ตายแน่นอนคนหนึ่ง
เวลสี่
การันตีแต่ถ้าเกิดเล่นวินวอล์กวินวอล์กอะไรพวกนี้นี่คืออาจจะรอดสี่นะแต่ถ้าเกิดเล่นตัวนี้คือ แบบว่าการันตีนะหนึ่งศพ ได้ปุ๊บมึงก็จูบมันเลยอะไรอย่างนี้
ให้สับ
<laughs> โลกนะ โอ้โหมันก็เอาจนเสร็จ คือมันเลือกที่จะปั่นอะคนไหนวะ ไม่ชอบใจเท่าไหร่เลยวะ มึงใช่ปะ คือมึงใช่ปะ กูไม่ชอบใจเท่าไหร่เลยวะ กูไม่ชอบใจเท่าไหร่เลยว่ะ อ้าว โอ้โหตรงนี้เลื่อนไม่ได้ศาสตร์กูถามจริงๆ อ้าวไอ้ที่นี่ใครอ่ะ อ้าวนิ่มเลย อยากจะส่องไฟพี่อ่ะน้องมาเลย มาเลย มาส่องพี่เลยน้องเอ๋ย มา อยากส่องนักใช่ไหม เอาไงเอาไงรอบนี้เอาไง ยังไงเอาไงยังไง ยังไง ยังไง ยังไงจะส่องไฟพี่อ่ะน้อง มีแต่คนอยากส่องไฟว่ะทุกคน เป๊ะจัด อะไร อ้าว อ้าวแบบนี้ อ้าวอ้าวอ้าว บึมบัมบึมบัมบึมบัม ยัดเข้ มีนี่สิ่งที่เรียกว่า balance landing อ้าว
ลองแตก
มึงยืนข้างบนทำไม ยืนข้างบนทำไม
ว่า 50,000
เอาแล้วเอาแล้วถ้าเกิดพับไม้แบบนี้แสดงว่าเกมวัดความนิ่งนะครับทุกคนเล่นรอบนี้อีกสั้นสั้นกว่าเดิมสั้นกว่าเดิม
ถึง
ปึ๊บปึ๊บ
อีก
พับไม้เมื่อไหร่มันจะกลายเป็นเกมวัดความนิ่งทันทีนะ เอาแล้ววัดความนิ่งครับผมจังหวะนี้ เอ๊ะเรียบร้อย ไม่นิ่งนะแบบนี้ แต่ไปก่อนเลยแล้วก็ อะไรตัวใช้นายใช้ไปแล้วนะนายใช้ไปเองนะนายจำไม่ได้หรอจำไม่ได้หรอจำได้หรอจำได้หรอจำไม่ได้หรอจำไม่ได้หรอหมับเข้าให้
ว่า
เจอแบบแปลกๆอ่ะ เจอแบบอยู่ดีๆจะคามุยก็คามุยอะไรอย่างเงี้ย
วัด
เจอแบบว่าไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
น้องร้องว้า
ผมแค่อยากรู้ว่าตัวไหนคุ้มได้ใช้เบอร์คุ้มๆอีกาครับแขวนแล้วเครื่องระเบิด มีดูดิผมใส่ทุกตัว ไหนหมดวะ เยดเค เยดเค
กบ
เขาจะเล่นเป็ดกันแล้วน้องนัทเข้า Don't Starve Together นะเดี๋ยวจะเชื่อนะ เห็นนะทำอะไรเห็นหมดนะน้องนัท เข้าสู่ช่วงจุกแบบไอเฟิลนะครับ เอาไปไหนวะ เข้าสู่ช่วงจุกแบบมิสเตอร์ไลเฟิลนะครับทุกคนดู นี่นะครับเข้าสู่ช่วงจุกแบบมิสเตอร์ไลเฟิลนะครับ เปทุกแผ่นและแอบตู้ไปลงไปนอน ว้าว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 มาคนเยอะเลยเว้ย ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ สวัสดี บับเขาให้ ฮิวแล้วเหรอ ฮิวเร็วจังวะ น่าจะไปแตะเครื่องนั้นป่ะ เครื่องที่ผมกระทืบไว้อะเขาวิ่งขึ้นมาข้างบนนี้ครับ ลุกเองเหรอ ไอ้เหี้ยมันก็จะเร็วไปเปล่าวะ กูเพิ่งเดินมาเองเจ็ดแมม เข้าให้
อะไรอะคะ
ทำไมตอนจะตายต้องโดดเข้าตู้กันเหรอครับ ไม่รู้
จริง
เปทุกไม้ ไม่วนไม่ไรเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทะเลาะกันแล้ว killer ก็หูฟังดีเกิน ผมใช้หู รู้อีกแอบตู้โอ้ มึงวิ่งไปแอบตู้แบบนั้น รอยเท้ามึงหายแล้ววิ่งไปแอบตู้ คือกูไม่รู้หรอกไม่ได้ยินหรอกแต่ว่ากู คือมึงอยู่ดีรอยเท้ามึงเดินไปหายไปตรงตู้อ่ะมันก็กูก็เปิดตู้อ่ะดิรออะไร ผมใช้หูฟัง ตัวแพงสุดในตลาดนะ ตัวเดียวกับมาลี Logitech G 333999 Ti <laughs> อยากออกคลิปเฉย <laughs> พิมพ์ว่า ไอเจขี้โม้ก่อนเดี๋ยวลงให้
ทำไมอะ
<laughs> เอ้ามันไม่ยอมพิมพ์
ของเรา
เล่นด้วยได้ไหมหรอ ไม่ พิมพ์ว่าไอเจ ขี้โม้ก่อน <laughs> ไอเจขี้โม้ เข้าใจไหมนะ ไอเจดูไปดูด้วยนะเจนะ